นางเอก
เออนางเอก
อืม
โอ้
ไม่หยังเลย
โอ้ย
เจ้าเป็นหยังอยู่เนี่ย
พ่อนางเอกแล้ว
สิเห็นหยังบาดเนี่ย
สิเกี่ยวนางเอก
โอ้จะเกี่ยวนางเอกเออคือคืออยู่
โอ้ย
อันผู้นั้นนางเอก
เออ
ผู้นี้พระเอก
พระเอก
หน้าคือกันอยู่ดอก
คล้ายกันอยู่ ถ้าแต่แถนแน่นแต่ฝ่า เกาะกันมากคือตานางพนางเอ้ยขาดแต่แถนแน่นแต่ฝ่าแสนเทเวนกระบอกกายคำเอ้ย พ่อมันเคยไขแปลงพัดแป้นนาแวนใช่จะแขนบักเจ้าอย่างมาเฝ้านางมอง เอ้า
เอาอีกแล้ว
ขอแน่เด้อขอนอนใจจากน้องให้มองขาในความดีตายเป็นพีที่ย้อมคอยบ่ลอยจางว่างน้อย เจ้าคือป่าในคลองไอ้คล้องกินถ้าหมดวางคอยจะนั่งมากอายบ่ทำลายบ่คมคืน สาวอยู่ในภาคพื้นอ้ายบ่มักสาวได้มักจุดใจตายติดคิดว่ามีทางสิ้น ว่าจะไหนได้ล่ะโซภาที่ปะกินคนในดินโลกกวางบ่มีไก่เปียปุน มืออื่นนี่ เบิกค่าตัวแน่เด้อ
เอ๊ะ
ให้พี่แน่ ให้พี่แน่นางเอ้ย โอ้ย เด้อ
โอ้ย
ไปก่อน
จะไป เท่าเดียว
เท่านี้แหละ
โอ้
ลูกไฟ
<laughs> เป็นจังไดก่อนยอเนี่ยตกลงว่าจ้างไป
นะ
จ้างเลี้ยงอีลาดแล้ว
โอ้จ้างแล้ว
มึงอย่าพูดนะกูยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจ้างเลยเด้อ
มือห้อมนี่เฮาสิได้ไปล่ำ
เอา
มึงรำเรื่องอะไรกูงงหมดแล้ว
ยายยาย
ฮะ
เจ้าบ่ท่านได้จ้างบ่
คือเว่าจังสัน
บ่
เอาจังสี่เด้อ
เอายังไง
เจ้าเบิ่งผลงานของเสียงอีสานเจ้าก่อน จะเฝ้าตัดสินใจ
เอามาให้ยายดูเลยไป
เขาว่าเจ้าเบิ่งของเสียงอีสานเจ้าต้องเปลี่ยนใจแท้แน่นอน
นั่นแหละ
โอ้จังโอสิญาเจ้าภาพมุกข่อยติ
เอาไผดีกับไผได้ตัวเนาะเนาะ
เอาพ่อไงนี่แม่
ห่วย ฟังไหนแม่เฮา
สิเฮ็ดหยังก่อเอาเสียงอีสานมาโชว์
เอาเสียงอีสานเฮาโชว์ตัวบัด
เอาหมอลำก่อนสิ่งเข้ามา
เดินนางเดินเติมเติม
กล้องมาแล้ว
ถ้าออกวันเป็นลักของนี่ฮะของ
ปาด
สวัสดีค่ะหมอลำซิ่งมาแล้วจ้า
อุ้ยหมอลำสิงอะไรมาคืนว่าหน่อยออกไหมแท้
จะมาบอกเป็นตาสังเถอะล่ะไม่ไงอันนั้นมันเป็นผู้ใดล่ะนี่
เอานี่แหละจะพามาจ้างนั่น
เจ้าภาพจังไหนมันคือยังซุ้มหลุดมาจากโรงพยาบาลบ้าจ้ะฮะ
อ้าวปากมึงนี่นั่น
อืม
จ้าปากนั่นล่ะค่ะดากบ่อยู่สูงปานนี้ดอกค่ะ
โอ้ย
เอาละเอาละอายุหลายปานใดหมอลำ
สิบสี่ปีจ้า
โอ้กำลังหนาฮักเนาะ
จ้า
สิบสี่ปี
จ้า
มีผัวไปล่ะ
มีแล้วจ้า
อ้าว ผัวมานำบ่ล่ะ
บอจ้ะเราเห็นงานอยู่ในเทศบาลอุดรนี่ละจ้า
โอ้เป็นนายกดิ
ใช่ล่ะ
บอจ้า
สท
บอจ้า
สจ
บอจ้า
เป็นยังอยู่นี่
เราขับรถขนขยะค่ะ
ดีแล้วบ้านเมืองสะอาดยอดเล่านั่นล่ะ
อาชีพสุจริตค่ะ
ค่ะค่ะโอ้แต่งตัวเป็นตาฮักเนาะ
จ้าสิบหกสิบหกสิบหกจ้า
โอ้ส่วนสัตว์
สูตรปุ๋ยจ้า
กระเป๋าไผ่เหรอ
กระเป๋าหมาค่ะ
นั่น เป็นเด็กๆเด็กน้อยไม่พูดกระเป๋าหมากับคนใหญ่เขายังไงเลยเนี่ย
กระเป๋ามันเป็นหมาเนี่ย เนี่ยหมาเนี่ย
โอ้วันนี้
แต่ว่านางน่ะเป็นคน
เออ
เว้าดูดูกวนๆอันนี้เสียวเขียวขึ้นโคราชน้ำบ่คะ
เอา ไปพูดอะไรเว้ย
อืม โอ้
มาเก่งแท้
บ่ถือคากแล้ว
ข่อยบ่เงิดหยังดอกข่อยเงิดตั้งแต่วันน้อยๆซ้ำนี่ก็มีผัวแหม่
อย่าว่าหน่อยนะคะเขียดบักแอะหน่อยก็นี่มันยังเอากันค่ะ
นั่น
เจ้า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  สิล่ำมออยู่นะ
จ้าแต่งตัวแบบนี้ก็สิมาล้ำละพ่อบ่แม่นสิไปตัดอ้อยดอกค่ะ
โอ้ยกูอยากกูติดคุกซ้ำเท่าเด้เนาะ
เอาเจ้าอยู่สำนักงานไหนอยู่นี่
สิล่ำมออยู่นี่
จ้าล้ำบ่ได้ถามหมอลำผู้สายอยู่
โอ้ตี
บ่ท่านได้มีหมอลำฝ่ายซ้ายจ้า
โอ้ย
โอ้ยบ่มีเนี่ย นี่เด้
ว้าย
ยืนอยู่นี่เด้
โอ้ยหน้าตาแบบนี้ยังมาเป็นหมอลำฝ่ายซ้ายเถอะพ่อ
รอๆนี่ เป็นยัง
ไปรับจ้างขึ้นมะพร้าวซะพี่ไป
โอ้อ้าวลิงตัวนี้
เนาะ
โอ้ย
ไปแค่นั้น
อันหมอลำไฟยิ่งครับ
เอาแขวออกเด้
จ้า
อาจจะผมเป็นในบ่ท้อหมอลำไฟไส้เนาะ
ผู้ไหนเนี่ย
เอาปล่อยไฟดิครับบ่ฮู้จักบ่ครับ
นี่บ่ปล่อยไฟอ่ะ
โอ้ยครับ
ปาดบุญวาดซาดมาบ่คิดว่าสิได้มาพ่อปล่อยไฟ
เฮ้ยเฮ้ย
คุณวาสนา
โอ้มันตื่นเต้นคันได้มาพ่อแล้วย่านบ่ได้พ่อกันอีกไงสั่งความในอาย
ทางความหยังล่ะครับ
ไปขี่สินะให้ได้ด้วย
ปานนั้นจี
ไอ้มักหลายมักปล่อยไฟไหมนะ
คันว่ามักใส่ละหมอแค้นเจ้า
บ่มี
เอา บ่ยากก็สละหมอแค้นจากเลี้ยงอีหลานก็ได้
ไปเลยค่ะ
เชิญครับมา
อ้าวเฮ้ย
หมอแคนอันดับแชมป์เลยเนี่ย
อ้าวมาคืออีมากีแท้
คนละคนครับคนละคน
มันจะคนละคนยังไงกูจำขามันได้นี่
เอามันแกล้งเดียวกันเขาเสร็จคล้ายๆกัน
ปาดจังไหนจังค่อยหันใจยิ้มมัน
โอ้
มาคอยเบิ่งเราคือผูกข้อตาย
ฮะ โอ้ นี่นะยายชอบ
เป็นด้วยแอลหมอแก้นไฟแน่นอนบ่ อย่าสลิง เอ้า
อ้าว โอ้ผิดสังเกตนะเว้ย
โอ้หมอหมอหมอแค้นไผก่อ ฮะหมอหมอ
ยันเลี้ยงอีหลาน
หมอแค้นเรื่องอีรัน
ครับ
อุ้ยรูปร้อนเนาะ
รูปรอครับ
เอ่อคุณหมอแคนครับ
โอ้ย
ว้าย เข้าไปได้แล้ว เข้าไปได้
เขาเขาเป็นใบ
อืม
จะว่าได้ช่วงวะบ่นึงบัด
โอ้ยข่อยมักเจ้าข่อยมักข่อยมักเจ้าอะไร
มักมองไหนครับ
เอลดีให้
โอ้ยเอวผมบ่ดีทุกครับ
ผู้ดีจังในเป่าแคนดอกปั๊บปั๊บปั๊บนึงนี่ไหม
เนี่ยมันอยู่น้ำแค้น
ฮะ
ขันเป้าแค้นขึ้นเอวเด้ารวด
ฮะ
แค้นแค้นดวงนี่ผู้ใดเป่าเด้าโลด
ครับ
เป่าเป่าให้เบิ้งอีกไง
โอ้ เอาเอา
อยากเบิ้งเด้า
เอา เฮ้ย
อันคุณหมอแค้นทั้งเทิงครับกรุณาเบิ่งกันนะครับย่ามแสดงครับบุ้ยมันละท่าแป้งเสยอยู่
โอ้ยบักเล็ก
ตายแล้ว
บักห้ากินซีนมึง
ตายนะตายแล้วหมอแค้นคอยวัน
เอาดูอีปอบนี่มันอายด้วย
จังน้อยจังน้อยมันก็จังน้อยก็กินเสียเจ้าของนั่นตัว
ลุกขึ้นสิไปอยากอายเฮ็ดหยัง ต่อไปนี้
เฮ็ดหยังก็คือเหมือนเนาะ
ต่อไปนี้พ่ต้องอยากอายเขาหมอแค้นมา
เอา
น้องสิเป้าให้บ่ต้องอาศัย
โอ้ เป็นพี่กับน้องกันตีนะ
อายกับน้องกันเนาะ
อ่าเอาเป้าเป้า
เป้าให้กันตัวมันสั่งแข้งเสือ
โอ้ จริงๆเว้ยเฮ้ย
ว้าว โอ้ย มันนึกว่าฝันว่าบักไฟที่เอลดีปันนี่แน่นอน
โอ้ยจอบมามันจอบมาหยังเว้ย
เป็นยังไง
ฮะ
เมียนอีหลีครับเพราะตาปากเป่าเอวไปด้วยอัตโนมัติ
เอาเพราะว่ามันเจ้าตั้งเฮ็ด
บ่ได้ตั้งเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดอี
เป็นน้ำแค้น
อยู่ในวัดในว่ากะสาธุ
เป็นน้ำแค้นอีหลีเนี่ย
แม่นเป็นน้ำแค้นครับ
ผู้ใดเป่าเด้าโลด เป่าไว้กะเด้าไว้เป่าซ่ากะเด้าซ่า
ตามจังหวะครับ
แม่น
โอ้ยแค้นศักดิ์สิทธิ์ผู้ใดเป่าเด้าโลดผู้ใดบ่ใครเด้าเนี่ยกะเป่าแค้นเด้าดูบัดยัง
พ่อใหญ่ซาลี่
อืม
อู
เอาคือเบาตาสีตาสั้นเถอะเดี๋ยวนี้มันแม่นอีหลีติ
้ ค่อยค่อยสอนแค้นเด้า
เนี่ย
เออ
ผู้ใดเป่าเล่าโลด
เออ
ให้ข่อยซะเปลี่ยนแค่ดวงนี่
เจ้าเจ้า
ข่อยจะเอาไปให้พ่อใหญ่หลอด
เจ้าไปให้เราให้หยัง
เอาหาเราเป่าแค่ละหาเราเดาดีแม่ เราบอกใครเดาตัวสมือนี่
เราฆ่าตีตะไคร้
ว่าว่าข่อยสิเป่าล่องเบิ่งซะนะ
อย่าอย่าอย่า
พอแล้ว
เป็นผู้ยาผู้ยิ่งมาหาเดาเด้งเหมือนตัว
เอ้ย เขาไม่ยังนี่ไง โอ้แค้นศักดิ์สิทธิ์
โอ้ย ผมละตกใจเบิดว่าแม่แม่นกน้อยสิเป่า
เอ้าไม่นกหน่อยเป้ามันเป็นยัง
โอ้ยขันเราเป่าแค่เราบ่ได้เป็นนกน้อยอุไรพรแล้ว
เราจะเป็นยัง
เป็นนกกระแดดเด้าต้นตัวบัด ไปหาหัดโอ้หาหัด
หาหัด ไม่ยัง
เออ
ไม่ยัง
ผู้ใดเป่าแค้น
ปล่อยไฟ
มันเป็นหมาเน่าตายคาเต้าแค้น
บ่ได้แปลงฟัน
บ่ตัวทีบ่ได้อาบน้ำมื้อนี้นอนตื่นคำ
สิได้ลำไงบ่ค่ะ
ไงบ้านเนี่ย
นั่งนั่งถอลำตั้งโดนแล้วเสียเวลาเนี่ย แม่มันน่ะอีกห้านาทีเข็มหลุดบ่ได้
โอ้เสียเวลาเพิ่นงานเพิ่นหลาย
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ยนาฬิกาห่างมึงก็ใส่มาหน่อยนี่ นาฬิกามึงน่ะมันเดินตรงกับชาวบ้านเขาเบิ่งไว้เว้ย
มันก็บ่ตรงแล้วไม่ไงของเจ้าเดินตรงบ่
อ้าวของกูก็เดินไม่ตรงเว้ย
มันเป็นหยังล่ะ
มันเดินอ้อม
โอ้โห
โอ้ย
มึงตั้งเจ้าภาพแฮงแต่ว่า
อ่ะ ลำบาดเนี่ย
เอาล่ำ
อ่ะ
มามาสิเป้าให้
ว้าย มาแอว
ไม่ไม่ไม่
หมอแค้นกูได้วะ
โมเมนต์หมอแค้นเป็นผ้าหมูแล้วบ่บัดเนี้ย
พอได้เป็นมันคือลีลาของเขา
เอ๊ะมันเป็นแต่ยาก
เอาพี่น้องขอเสียงปรบมือให้หมอลำฝ่ายยิ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จากเรียงอีหลานหมอลำฝ่ายไส้โอ้จากเสียงอีสานหมอลำฝ่ายไส้จากเรียงอีหลานแต่ดอกว่าสีว่า
อืม
พระโอนบองเอ้ยไงไงไงเจียวเดียว เอเบอร์ทะเนียงจองบ้านนางกอไว้เนียงยัวสราวตาวเกน เอ